ดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษวันละคำนะครับ
สวัสดี
<laughs> อ่า สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
เงาะ
School
อ๋อเปลี่ยนขึ้นก่อนสักครู่
เงาะโรงเรียน
เออ ครับวันนี้เราก็ อันนี้เป็นแก้มมูลครับ วันนี้เราก็จะมา อ่าสาธิตวิธีการเพาะนะเพาะต้นอ่าดอก
ดอกแดง
ดอกแดงดอกแดง
อืม
ดอกแดง
หรือว่านไฟใจดำ
หรือว่าไฟใจดำนะครับ
ครับผมเอาเอาผู้ใดที่เป็นผู้สาธิต
ผม
อ่าเอาสาธิตดูใส่จังได
เริ่มแรกเอานี้มาใส่คุ
ใส่คู่
แต่เขาฟ้องอ่าเออกู
ใส่บัวใส่คู่
เออ
เอามาใส่น้ำ
เออ
ใส่น้ำแก้วใหญ่แบบนี้หนึ่งแก้วจะพอไหม
ใส่จัง อ่า เออ ฮะ
อีกครึ่งแก้ว
ใส่ยังไงใส่ยังไง ใส่ให้ท่วมมาเลย
ใส่ท่วมราก
อ่า
ให้ท่วมหัวมันนี้หัวอันนี้
ท่วมท่วมหัว
หัวอันนี้ครับ
อ้าวทำไมไม่
ท่วมไปประมาณหนึ่งนี้ครับ
โอเคเอาเอาใส่อ๋อคือยังสีงามครับเชนบานอ้าว
อย่างที่สองนี่กระทิง
อ่า
คาราบาว
แค่ระบาวเออโฆษณาให้เพิ่นน้ำเนี่ยเอาใส่ลายปันได
คาราบาว ใส่ซองฝา
ใส่สองฝา
ครับ
อ่าใส่คุพะนะ
เอ้ย
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
แล้วก็
ปิดฝา
อืมโอ้เอาทุกขั้นตอนเลยตัวนี้เอาใส่ให้มันเป็นหยังเร่งอะไร
เร่งราก
เร่งรากไม่ใช่เร่งหากนะถ้าเร่งหากก็ต้องกินเยอะๆเมาๆเออเอาเออใส่เร่งราก
ต่อไปใส่
ต่อไปใส่
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
อ่าบ่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้ดอกเอาใส่เพื่อนรถเราดังแล้วล่ะ
ปลาแดก
ปลาแดกแซ่บปลาแดกแซ่บปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้า
นัว
อ่าปลาร้าครับ
สองฝาเหมือนกัน
สองฝาเหมือนกัน
หนึ่ง
อ่า
สอง
ต่อไป
อ่า
ต่อไป
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
อ่าคนเลยอ่าอ่าตึ๊ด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 แล้วก็วางทิ้งไว้ใช่ไหม
ครับ
แล้วมัน
วางทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง
ครับผมแล้วมันจะเกิด
เร่งราก
เร่งรากครับผม
ไวขึ้น
กี่วัน
ห้าวัน
ครับผมโอเคโอเคครับผมงั้น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าเงาะอีหยังก็บางจีเนี่ย
อะไรอ่ะ
สักครู่
สักครู่เงาะอะไร
เงาะโรงเรียน
โรงเรียน
<laughs> โอ้คักเนาะสู